ต่อที่ข้อ 8 ค่ะจะหา d2 นะคะว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เริ่มค่ะ 1 เรียงข้อมูล 1 3 5 7 9 11 13 มีอยู่ทั้งหมด 7 ตัว โอเคเนาะ เริ่มค่ะ เราจะหาตำแหน่งของ d2 ลูก d2 ก็ขึ้นสูตรเลยค่ะว่า dr เท่ากับ r ส่วนเป็น 10 นะคะ คูณอยู่กับ n บวก 1 เนาะ เริ่มเลยค่ะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งของ d2 จะเท่ากับเศษ 2 ส่วนด้วย 10 คูณอยู่กับ 7 บวก 1 ค่อยๆคำนวณนะคะ 2 คูณอยู่กับ 7 บวก 1 ทำคูณก่อนนะทำในวงเล็บให้เรียบร้อยก่อนเนาะ 7 บวก 1 ได้ 8 นะคะ คูณ 2 เราหารด้วย 10 อะไรตัดได้ให้ตัดค่ะ ตัดได้ไหมตัดได้ไหม2 1 2 2 5 10 ได้ 8 ส่วน 5 จริงๆไม่ตัดก็ได้นะ ถ้าไม่ตัดก็จะง่ายกว่าไหมคะ ได้เป็น 16 ส่วนด้วย 10 เนาะ ส่วน 10 ทศนิยม 1 ตำแหน่งก็จะได้เป็น 1.6 ค่ะ เดี๋ยวขอสวยๆแป๊บนึง เขียนสวยๆหน่อย ได้ 1.6 พอตำแหน่งออกมามันเป็นเลขทศนิยมแบบนี้ค่ะ แสดงว่าเราจะต้องมาเทียบหาเนาะว่าเฮ้ย ตำแหน่งที่ 1.6 อ่ะ มันตรงกับข้อมูลอะไร ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูว่าตำแหน่งที่ 1.6 มันอยู่ตรงไหนนะคะ อันนี้ตำแหน่งที่ 1 นะ 2 3 4 5 6 7 1.6 ก็อยู่ตรงนี้ค่ะ ประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแอบวงไว้ได้เลยว่า เอ้ย ที่เราสนใจอยู่ตรงนี้ อ้าว ไม่เป็นสี่เหลี่ยมแป๊บนะคะ <laughs> โอเค อยู่ช่วงนี้ เดี๋ยวเราจะทำการเทียบนะคะ ในขั้นตอนที่ 3 นะ เริ่มค่ะ ขั้นตอนที่ 3 เราจะเทียบ หาค่าของ d2 จาก ตำแหน่งใช่ไหมลูก ตำแหน่งเพิ่มเท่าไหร่ จากตำแหน่งที่ 1 ไปตำแหน่งที่ 2 เนาะ ตำแหน่งเพิ่ม 1 ตำแหน่งเสมอเลยนะคะ ตำแหน่งเพิ่ม 1 ตำแหน่ง ถามว่าข้อมูลของเรา จะเพิ่มเท่าไหร่เอ่ย จากตำแหน่งที่ 1 มาตำแหน่งที่ 2 ตัวนี้ตำแหน่งเพิ่มขึ้น 1 ข้อมูลเพิ่มเท่าไหร่คะลูก จาก 1 ไป 3 1 มา 3 ตรงนี้ข้อมูลเพิ่ม 2 ถูกไหม ข้อมูลเพิ่ม 2 แต่ถ้าตำแหน่งของเราเพิ่มแค่เลขหลังจุดทศนิยมก็คือ 0.6 ตำแหน่งเท่านั้น แล้วข้อมูลจะเพิ่มเท่าไหร่ล่ะ จับคูณไขว้เลยได้เป็น 2 คูณ 0.6 แล้วหารด้วย 1 นะคะ 6 2 เป็น 12 ทศนิยม 1 ตำแหน่งเนาะได้เป็น 1.2 แสดงว่าไอที่คำนวณได้ตัวนี้เป็นแค่สิ่งที่เพิ่มมานะคะ สิ่งที่เพิ่มมาเฉยๆนะ ยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายนะคะ ตัวนี้ เขียนบอกไว้ว่าจะเพิ่มมา 1.2 นั่นเอง คือตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวแอบเขียนให้ ตรงนี้ ตรงนี้เพิ่มมา 1.2 เมื่อตะกี้เลขของเราข้อมูลคือ 1 ใช่ไหม น้องก็เอา 1 บวกกับ 1.2 ตรงนี้ได้เลย เราก็จะได้คำตอบแล้ว นึกออกไหมคะ อันนี้คือตัวที่เพิ่มมาเนาะ สรุปค่ะ เพราะฉะนั้น D2 ของเราก็จะเท่ากับไปดูข้อมูลตำแหน่งที่ 1 มา ซึ่งมันคือเลข เผอิญมันเป็นเลข 1 ค่ะ บวกกับสิ่งที่เราหาเพิ่มมาตรงนี้ก็คือ 1.2 บวกกันแล้วก็จะได้เป็น 2.2 เรียบร้อยค่ะ ไปดูซิเข้าแก๊ปไหม 2.2 อยู่ในช่วงนี้ไหมคะ สวยงามค่ะ 2.2 อยู่แน่นอน เรียบร้อยค่ะ ของข้อ 8